สำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยจะพามาดูรถแล้วก็พี่เนี่ยได้ยินน้องๆเนี่ยเม้นกันมาเยอะมากพี่แบงค์กึ่งลูกสูบไปดูหน่อยกึ่งเป็นนะแบบอ้าวไอ้น้องเอ็งพูดกับใครล่ะแบบนี้คือแรงหัวแบบนี้คือแรงท้ายแบบนี้แรงทั้งหัวทั้งท้ายอันดับแรกทำความสะอาดมันก่อนเลยข้างหน้าพวกนี้
เยส อ่า
โอเคเสร็จแล้วนะเปิดไฟ
ฮะ
ฮะ
ว่า
ใช้มีดอื่นก็ได้นะ
นี่หั่นผักก็ได้
มีดหั่นผักก็ได้ นี่คือเสร็จแล้ว
โอ้โหเงาตาแตก เฮ้ย พี่ เฮ้ย ถ่ายคลิป
โอ้ปวดหน้าท้องว่ะ
เป็นที่อะไร
ไอ้เหี้ยเกมแม่งให้กูไปเล่นไอ้อะไรนะเขาเรียก
เออ เวทเวทที่ดันออกไปอ่ะ
ไอ้ที่มันเออเป็นเวท โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเยอะสายแล้วทุกท่านเลยครับ
โอ้โอ้โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ดึงขึ้นมา
สำหรับวันนี้ก็ผมอีกแล้วนะครับสจในวันเลย Infinity Bank ครับคนดูคือวันนั้นอ่ะวันนี้คือวันนั้นอ่ะวันนี้คือวันนั้นอ่ะครับ
อะไรวันไหนเนี่ย
แปดริ้วเข้ามาบวกเราใช่ไหมไอ้ไอ้เฟรมแล้วมึงบอกเข้าไปดิว่าใคร
ใช่
number one
ก็พี่ไง
อ่าแล้วแต่ถ้าหมอบอะใคร number one
โอ้โหพี่เก่งเลยไม่ยกให้เขาเลยคนเนี้ย
แล้วพวกมึงสู้ได้ไหม
สู้ได้แล้วหมอผมสู้ตายเลยถ้าโดดนอนไม่ไหวว่ะ
เอ้ยเขาเนี่ย มาเยือนบ้านเราแล้ว
ใช่
เดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะไปเยือนบ้านเขาบ้างไปไหมมึงไปกูปะ
โหไปดิขี่ไปหรือว่ายกไป
น้องๆอยากให้พี่ไปบวกบ้านเขาหรือเปล่าครับวันช่วงท้ายเดือนเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีทริปแบบว่าไปเที่ยวไอ้ระยองจันทบุรีอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วเขาจะเอาลิงไปหมดเลยแบบสามสิบกว่าคันเนี่ยแปดริ้วอ่ะ
ได้เลย
เขาเลยบอกว่าถ้าครอบครัวบ้านสจไหวก็แบบเสิร์ฟไปหน่อยนะไอ้เฟรมมึงบอกคนดูไปดิว่าเราไหววะ
อืม ไหวอยู่แล้ว
ฝากถึงอภิชาติฟาร์มไข่ไก่และเต้าหู้กุ๊กกุ๊กเดี๋ยวเจอกันนะ
อืม
อืมเดี๋ยวเซ็ตรถไปเลยก็สำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยจะพามาดูรถแล้วก็พี่เนี่ยได้ยินน้องๆเนี่ยเม้นกันมาเยอะมากเห็นกันเม้นเยอะมากว่าพี่แบงค์กึ่งลูกสูบไปดูหน่อย กึ่งเป็นนะแบบอ้าวไอ้น้องเอ็งพูด
เยส
มาโอเคคนดู เราก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วมันมีเด็กชื่อเกมอยู่แถวนี้ว่ะ
อะไรพี่
ทำไมวะ
แปดริ้วก็ถามมา
ว่ายังไงหรอ
ว่าพวกเราอะเก่งแต่บ้านเหรออุ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เก่งแต่อยู่ที่นี่หรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
บอก
ไปที่นู่นเก่งหรือเปล่า
เฮ้ย
เป็นที่อะไร
อ้าว
เฮ้ยเขาบอกว่าบ้านเราเนี่ยไม่กล้าไปเสิร์ฟที่นู่นมึงกล้าเสิร์ฟ
กล้าอยู่แล้วคือแบบวันนั้นแบบรถยังไม่พร้อมเลยอ่ะ
แล้วรถมึงลูกอะไร
ก็ห้าเจ็ดไง
รถไอเกมอะไอเฟรมอะ
อ่ะ
ก็ห้าเจ็ดหมดกันหมด
ห้าเจ็ด
แล้วรถกูอะ
ห้าเจ็ดหมดเลย ห้าเจ็ดไง
ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าลูกห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นเราจะมาวัด
เออ วัดดูเลยเหรอ
เราจะมา tempo ให้ดู
เออ
tempo แปลว่าอะไร
เทมเพอร์เขาทดลอง
วัดวัดไอ้ควาย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือลูกที่เราทดลองมาครับคุณดูลูกสูบในวัดวัดวัดก่อนเดี๋ยวว่ากูโกงอีกนรกแตก
<laughs> อ่า วัดโชว์เลย ไม่แล้วทำไมพี่ทำคันเดียวคันผมไม่ทำกันนะ
ทำรถกูก่อน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่านี่อันนี้นี่ไง ปั๊บ เห็นไหมห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ก็คือง่ายๆคือห้าสิบเจ็ดมิลนั่นแหละ
อ่าเห็น อ่า
อ่าถ้าวัดกระโปรงมันจะห้าสิบเจ็ดมิลทันที มา
ให้หกจุดเก้า
ห้าสิบเก้า ห้าสิบหกจุดเก้าห้าสิบหกจุดเก้า
เออ
เออประมาณนี้
ได้เลย
ก็เราได้ทำมาทั้งหมดสามแบบแล้ว
โอ้โห <laughs> แบบไหนแรกเนี่ย
อ่าแบบนี้แรงสุดแบบสองแบบนี้ก็คือมันจะได้สองแบบแบบนี้คือแรงหัวแบบ
แบบไหนแรง
อ่า
นี้คือแรงท้าย
อ่า
อ่าแบบนี้แรงทั้งหัวทั้งท้ายนะครับเห็นไหมครับคนดูก็
เยส
โอ้โห
วัดให้ดูอีกนะครับหมับเห็นไหมห้าสิบหกจุด
แฮปปี้เนส
ห้าหกจุดห้าเก้า
ห้าเก้า ห้าสิบหกจุดหก
อ่า
กระโปรงอ่ะวัดให้ดูเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่ากูโกงเห็นไหมห้าสิบเจ็ดมิล
ได้
ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรสำหรับลูกสูบลูกนี้ก็เอางี้
อ่า
ลูกห้าสิบเจ็ดเนี่ย
เออ
เราเบื่อละเราไปเอาลูกใหม่มากึงเลยดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงไปเอาลูกห้าสิบเจ็ดมิลมาดิ
เดี๋ยว
ข้อมูลใหม่เหรอ
เอาอีกเอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้เราจะเราจะทำ อีกลูกหนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยชิบหาย
เฮ้ยกู เฮ้ยขออีกลูกหนึ่งได้ไหม
โอ้ สุดยอดได้เลยเอา
เราลองทุกแบบแบบไหนแรงเราจะได้
เปิดใหม่เลยอันนี้
บอกคนดู ห้าสิบเจ็ดมิลนะครับคนดูมาดู
ห้าสิบเจ็ด
มา
ใกล้ๆครับห้าสิบเจ็ดมิล แอล เอส เค สลักสิบสามเอ้ยมึงไปแกะมาดิไปแกะมา
รู้รู้ได้ไงพี่เป็นสามสิบสาม
เฮ้ยก็มันเขียนว่าปิ้นสิบสาม
อ๋อเอาแล้วเราเราใช้สามสิบสี่ไม่ได้เหรอ
เราใช้สลักสิบสี่ไม่ได้เพราะว่าก้านเรา
อ๋อการไม่ได้ใช่ไหม
แมนแล้วและทีเนี้ยเราก็จะมาวัดลูกสูบเดี๋ยวพี่จะมาสอนการวัดลูกสูบวันนี้คลิปนี้พี่บอกเลยว่าจะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับคนดู
อ่า
ไม่กริปที่หัวถลอกด้วย
อุ๊ยอ้าว
จากโรงงานจากโรงงาน
ยังไง
ไม่รู้มันแก้มันมีมา
แกล้งกูไหมเนี่ย
ไม่ได้แก้มันเป็นอยู่แล้ว
หัวถลอกเลย
โอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาวัดลูกกันนะครับก็อันดับแรกนี่เดี๋ยวเราจะมาพามาดูเวลาที่เราจะวัดลูกสูบเนี่ยเราก็ต้องใส่ใส่ลูกเข้าไปก่อนนะงี้เราก็มาดูลูกสูบตรงไหนนี่ไอ้นี่คือไอเสียถ้าแทงลงคือไอเสีย
อ่า อ่า
หรือถ้าจะคีบสลักก็ได้ฝั่งห่างคือไอเสียแค่นั้นคิดแค่นั้นเองนะมาเรามานี่เลยใส่แล้วก็มาวัดกันเดี๋ยวจะวัดให้ดูเลยว่านี่คือการวัดล่องแหวนนะจ๊ะ
อ่า
ใส่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะการวัดที่เราจะไปกึงร่องแหวนว่าเอ้ยลูกนี้เราต้องใช้ร่องแหวนเท่าไหร่นะเฮ้ยมึงก็ไม่ช่วยกูจับด้านนู้นเลยเนาะ
ไป
ไอ้จิ๊บหายมึงก็นั่งดูกูอย่างเดียวเลยเนาะ
เป็นผู้ชมที่ดี
อ่า เป็นผู้ชมอยู่
มึงก็ชมกูเกินเนาะโอเคเห็นไหมเดี๋ยวนะพี่ขอ
เออ ไง โห
ให้มันอยู่ศูนย์ใต้บนก่อน แป๊บนึงนะจ๊ะอ่าโอเค อันนี้คือ mark ตรงแล้วนะครับพอ mark ตรงแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะนี้สำหรับวิธีที่เราจะวัดนะครับเราก็ต้องไปเอาปากกาเมจิกมาที่น้องชายมาแล้วก็มาขีดเลย ปั๊บอันนี้คือลูกมันอยู่ประมาณนี้เราก็ขีดเข้าไปอย่างนี้เลยมาขีดเข้าไปหนาๆนะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ปั๊บเห็นไหม
ปั๊บ
อืม
พอขีดปั๊บถามว่าขีดแล้วได้อะไรเราก็ถอดออกมา
เอาถอดเลยเหรอ
แล้วแกะออกมาเก็บถอดเลยดิ
เสร็จแล้วเหรอ
มึงจะใส่ไว้ทำเหี้ยอะไรนี่พอเราวัดได้อย่างนี้เห็นไหมเห็นเห็นรอยที่เราขีดไปไหม
อ่าเห็นอยู่
แล้วเราก็มาคีบเลยว่า ร่องแหวนเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าร่องแหวนเนี่ยคีบปั๊บรถเราใช้ร่องแหวนอยู่เท่าไหร่ อ่ารถคันนี้ใช้ร่องแหวนอยู่ สี่จุดศูนย์
สี่ ศูนย์
เห็นไหม
อ่าเห็นแล้ว
เพราะฉะนั้นร่องแหวน สี่จุดศูนย์ เนี่ยเราก็จะจิกไป สามจุดเก้า เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ให้มันไม่ขึ้นมาชนฝา
อ๋อ
อ่านี่เราก็จะได้ระยะร่องแหวนแล้วนะครับถ้าอยากจะได้ร่องแหวนมากกว่านี้ก็เปลี่ยนลูกสูบ
โอ้
แต่นี่เราใช้ลูกแบรนด์ของเราที่เราชอบแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ประเก็นนี้เข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันมีประเก็นตีนอยู่เนี่ย
อ่าเห็นอยู่
เราก็สามารถวัดแล้วขีดแล้วตัดได้เลยตัดตามที่เราขีดได้เลย
โอ้ จัดไปเลย
เพราะว่าถ้าตัดตามที่เราขีดได้เลยปั๊บเนี่ยพอเราใส่นี้ขึ้นไปมันก็จะหนุนอยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่น้องๆจะวัดนะครับแต่นี้ที่พี่มองดูแล้วรถพี่จะใช้อยู่ประมาณ สี่จุดศูนย์ นะจ๊ะประมาณนี้พี่ก็จะเอา สามจุดเก้า มาอันดับต่อไปพาเดินยาวเลยเข้ามาที่โรงกลึงครับ
เออ
โรงกลึงเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ขอเปิดพัดลมเบาๆแล้วกันแล้วก็มาเปิดเครื่องกลึงกันเลยนี่นี่คือแบบจับลูกสูบที่เราใช้จับนะครับเห็นไหมครับอันดับแรกทำความสะอาดมันก่อนเลยข้างหน้าพวกนี้ โอเคเสร็จแล้วนะเปิดไฟ
ฮะ วะ
เอออันนี้มาดู ปั๊บเราก็จะมาตั้งลูกนะครับวิธีการตั้งลูกก็ไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่ที่คนถนัดอีกอะอยู่ที่คนถนัดว่าจะตั้งแบบไหนประมาณนี้นะหมุนเข้าไปแน่นก่อน แป๊บนึง ปั๊บเห็นไหมแน่นแล้วปั๊บพี่ก็จะมีวิธีเคาะของพี่นะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดู ตั้งไปเรื่อยๆกว่าจะได้ โอเค อันนี้ก็เท่ากับว่าเราตั้งได้ในระดับหนึ่งแล้วสุดท้ายเราก็มานี่ครับใช้ไดแอนเกจ จิกเข้าไปเลย ล็อกลูกด้วยนะล็อกให้มันแน่นด้วย ปึ๊บแน่นได้แค่นี้อ่ะ ดูมาดูตรงนี้
อืม
เห็นไหมตอนนี้ลูกมันจะแกว่งเฮ้ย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 ตอนนี้ลูกมันจะแกว่งแกว่งแรงมากเห็นปะ
เห็นละ
เนี่ยเราก็มาเคาะหาทีเนี้ยเห็นนะ เคาะหาไปเรื่อยๆ เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันตั้งไวจังวะ
เนี่ยเวลากูจะแอคก็จะอย่างนี้แหละโชว์คนดูอ่ะถ้าตั้งเองก็ประมาณชาติกว่าๆเนี่ย
เออ อ๋อถ้าแอคนี่แป๊บเดียวเลย
อ่าแล้วก็มาล็อกล็อกให้แน่นครับ ล็อกให้แน่นแล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหม เอาง่ายๆคือตั้งจริงๆอ่ะต้องห้ามให้มันกระดิกเลยนะห้ามกระดิกแม้แต่นิดเดียวเลยนะแต่ว่าของเราไม่เป็นไรนิดนึงลูกเราใช้เองนะครับแต่ถ้าทำให้ทำให้น้องๆก็คือห้ามกระดิกแล้วนะ เห็นไหมเสร็จแล้วนี่ มาดูแล้วมาสังเกตที่ตรงนี้ ตรงอื่นช่างแม่งแต่ร่องแหวนตรงนี้ต้องกลมตรงนี้ต้องกลมต้องห้ามกระดิกมองแล้วคือมัน ก็ยังมีสั่นๆนิดหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใหม่เดี๋ยวพี่ขอเวลาตั้งแป๊บนึง
อ่า
สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ตั้งใกล้เคียงที่สุด
อ่า
ปั๊บเราก็เดินเครื่องกลึงเลย ปั๊บทีเนี้ยเราก็ก่อนที่เราจะวัดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าร่องแหวนตรงเนี้ยเราใช้สามมิลเก้าถูกไหมยอดลูกเราจะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็วัดเอาแล้วแต่น้องๆจะวัดเลยแต่พี่มีวิธีคำนวณของพี่ก็คือพี่จะเอาแค่ประมาณนี้ไงอ่าเดี๋ยวคราวนั้นเดี๋ยวเลยมาคือลูกสูบก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ
อ่า ถูก อ๋อ เห็นแล้ว
เห็นนะเออประมาณนี้ นี่เห็นนะ มาดูด้านนี้พี่เฟรม
เออ
อ่านี่คือกลึงลูกสูบนะครับพี่ก็จะตั้งเลยพี่จะปาดลงแป๊ดอย่างเงี้ยเห็นนะ แป๊ดอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ ตอนนี้ กึ่งไปเรื่อยๆครับคนดูกึ่งไปจนกว่าอย่างที่ใจเราต้องการเดี๋ยวไปรีบนะครับเพราะลูกสูบมันอ่อนบางทีมันอาจจะตวัดมีดแตกก็ได้นะ
นี่แตกเลยเหรอ
แตกเลยมีดแตกแตกทุกสิ่งทุกอย่างเละเทะหมด
เออ
มีดที่เราใช้ก็เป็นมีด บี สิบหก มีดขาวแหละใช้มีดอื่นก็ได้นะ
ใช้ที่อื่นก็ได้ด้วยเหรอ
พูดถึงใช่ครับใช้มีดอื่นก็ได้
มีด
โอ้
มีดหั่นผักก็ได้
มีดหั่นผักก็ได้
โห
เนี่ยก็กึ่งไปอย่างเงี้ยปาดยอดก่อนเราจะเน้นปาดยอดก่อนโอเคตัดตอนที่ว่า ทำนี้เสร็จแล้วกัน หลังจากที่เราปาดหน้าเสร็จครับมาดูคนดูนี่เลยนะปาดหน้าเสร็จตอนนี้เราจะมาปาดข้างแทนละเราจะใช้ลูกสูบเนี่ยสามมิลเก้าใช่ไหมเราก็ปาดเข้าไปเลยอ่าแล้วก็ออกมาวัด
อ่า
จับเครื่องวัดว่ามันได้สามมิลเก้าหรือยังนะ
Okay.
เห็นไหมวัดงี้วัดร่องแหวนอ่าตอนนี้สี่มิลสี่มิลห้าเห็นไหมเราต้องเอาออกทั้งหมด
อ่า
ศูนย์จุดหก ปั๊บง่ายๆเลยเราก็เดินเครื่องสำหรับบ้านใครที่มี มีอันนี้แบบพูเนี่ย กดติ๊กศูนย์แล้วเดินเข้าไปเลย
อ่า
นะ ศูนย์จุดห้า ปั๊บอ่าแล้วก็เดินออกมาแค่นั้น วัด
อ่ะวัดได้เลยเหรอ
ใช่ เพราะเรามีเขาเรียกว่า linear ไง
อืม
ปั๊บเห็นไหม สามจุดเก้า พอดีเป๊ะ
เออว่ะ
อ่าพอ สามจุดเก้า เสร็จปั๊บแล้วก็มาเก็บหน้าครับ อยู่ที่ว่าน้องๆจะเอาลึกอยากได้ลึกขนาดไหน เนี่ยพี่ก็ทำประมาณนี้ ดูนะนี่เลย พี่จะปาด taper เข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าให้มันมีบ่า taper ไว้รับแรงของอ่าแรงอัดจุดระเบิดนะ อ่าประมาณนี้ นี่ดู นี่ดูด้วย แป๊บหนึ่ง อ่านี่เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยคือบ่า taper รับแรงจุดระเบิดเนี่ยบ่าบ่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยสุดท้ายนี้เราก็มาปาดองศากันก่อนที่จะไปหลบวาล์วน้องๆจะใช้กี่องศาก็แล้วแต่น้องๆแล้วแต่นะว่าบ้านแต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหน
อ่า
น้องๆแต่ละคนชอบแบบไหนแต่เราใช้เท่านี้เราก็มาเดินกันเท่านี้
Okay.
เดินเลย นะ เนี่ย ตอนนี้ใช้ใช้หน้าองศาปาดแล้วนะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเฟรม
เออเห็นแล้ว
เนี่ย ปาดองศา ส่องไฟนิดนึงได้ป่ะมองไม่เห็นป่ะอย่างนี้เห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็นเออ
เอออย่างนี้เห็นป่ะ
เห็นเห็น
โอเคตัดไปตอนปาดเสร็จ สำหรับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำการเทองศาเสร็จแล้วเห็นไหม
อืม
ตอนนี้เราก็จะมาเก็บหน้าเรียบ เดี๋ยวมาเก็บหน้าเรียบให้ดูเก็บหน้าเรียบเปิดรอบหลุมเลย เก็บหน้าเงานะครับดูนะครับพี่จะเก็บหน้าเงาให้ดู เก็บหน้าเงา
โห
เงาไหม
เงาดิ
แต่ยังไม่เสร็จนะต้องปาดปาดบนล่างอีกรอบนึง
ด้วย
เห็นไหมเก็บหน้าเงา ปั๊บ ลูกเงาแวบ
เงาจ้า
ลูกเงาแวบยังไม่พอนะครับที่ต้องเก็บอีกรอบนึงเพราะว่าลูกมันยังยกยกอยู่ อ่านี่เรียบแล้วรอบนี้เรียบเรียบแล้ว อ่าเห็นไหมเก็บอีกรอบหนึ่ง แป๊บเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้ว
โหเงาตาแตก
ก็จะประมาณนี้เราก็มาถอดลูกออก
เงาจ้า
เงาวะ
เงาจ้า
โอ้ยบาย
เงาตาแตกเลยเหรอ
เออ
ตาแตกอ่ะ
แตกเลยอะ
มันเงามันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่าโอเค ใช่นี่เราก็มาวัดลูกทีนี้ข้างลูกเราก็เห็นแล้วว่าเราได้แล้ว สามจุดเก้า
อืม อุ้ย เอาสามจุดเก้า
เนี่ยประมาณสามจุดเก้า พอๆกัน
อ่า
ก็ประมาณนี้ส่วนหัวลูกก็เราจะใช้หัวประมาณนี้
อ่า
อ่ะก็แต่ว่าเราทำเสร็จแล้วแล้วตอนนี้ถามว่าเราจะทำต่อยังไงหลบวาล์วยังไงหลบวาล์วเราต้องใช้เครื่องตัวนี้ทำตอนนี้เราก็ต้องเอาฝาสูบมาวัดนะครับเอาเราก็เปิดเครื่องนี้ได้เลย
อ่า
หมุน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 อันนี้เราใช้งานอย่างอื่นอยู่ไง เดี๋ยวขอเซ็ตเครื่องก่อนสักครู่ ตอนนี้เราก็ได้ทำการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมสำหรับลูกสูบตอนนี้เราก็มาดูฝั่งนี้คือไอเสียแล้วก็มาประกบเข้าไปอย่างนี้
ใช่
เห็นไหมมันเข้าเข้าเบ้าได้พอดีเห็นปะ
อ่า
เห็นว่าเข้าเบ้าได้พอดีแต่ว่าอันนี้มันติดหัวเทียนนะ มันติดหัวเทียนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอยหัวเทียนลงไปอีกก็คือด้วยการลองแหวน
จ้ะ
นั่นเองเพราะฉะนั้นไปเอาที่ยิงหัวเทียนมาแป๊บหนึ่งครับโอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ลองหัวเทียนไปเพิ่มอีกแล้วนะแล้วเราก็มาแปะดูอ่าโอเคตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับไม่มีการติดแล้วเห็นไหมครับฝั่งลงอยู่ไอเสียแล้วก็มาเล็งว่าเนี่ยให้ให้แกนเนี่ยมันขนานอยู่อย่างนี้เห็นไหมให้มันมองดูแล้วเนี่ยว่าเอ้ยลูกสูบมันตรงแล้วว่ะเห็นปะ
อืม
ลูกสูบมันตรงแล้วเนี่ยให้มันเล็งซ้ายขวาเนี่ยหรือไม่ก็หาไม้อะไรยาวๆก็ได้ให้มันลงให้มันขนานแต่ว่าพี่กะเอาพี่ว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ครับอันนี้คือกะเอานะ เรามันสายกะใช่ไหมเฟรม
อืม ใช่
เราสายกะพี่ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็จะขีด mark เลยครับอ่าดู ก่อนที่จะขีด mark ทุกคนก็มาดูนี้เอาปากกาจิ้มตรงกลางก่อนกลางใบเห็นไหม กลางใบปั๊บแล้วก็เล็งไว้ข้างบนแล้วก็มาขีดเลย แป๊บ นะนะ นี่คือกลางใบกลางใบบนกลางใบล่างนี่เห็นไหมได้แล้ว
อ่า
ปั๊บ ลูกสูบที่เราเอามาเมื่อกี้เราก็เอามาเล็งเล็งเหมือนเดิม เล็งให้มันกลางอ่าเนี่ยเนี่ยกูคิดว่าเนี่ยกลางแล้วเนี่ยระดับสายตากูคิดว่ามันกลางแล้วก็มาขีดเลยขีดตามรอยที่เราขีดไว้เมื่อกี้
อ่า
จึ๊บ ข้างล่าง จึ๊บ แล้วลูกสูบเราก็จะได้มาอย่างนี้ สองฝั่งแต่แล้วก็มาขีดอย่างนี้เห็นไหมฝั่งหนึ่งที่ขีดไว้ก็มาขีดอย่างนี้นี่
อืม
จึ๊ด ไอ้ฝั่งนี้ก็มาขีด จึ๊ด เสร็จแล้ว
เนี่ย
นี่คือเราได้ mark ลูกสูบแล้ว
สายกะเลยดีกว่านะ
ใช่ mark ลูกสูบนี่คือการกะ กะเลยตอนนี้เราจะทำอะไรก่อนอ่าสมมติว่าเราจะทำ ไอ ดี ก่อนแล้วกัน ไอ ดี แล้วก็ดูอันนี้ให้ดีนะอันนี้คือไอเสียอ่าเราจะทำ ไอ ดี ก่อนแล้วก็มาใส่ที่ ไอ ดี ปั๊บก็มาใส่เข้านี้ องศาตรงนี้แล้วแต่น้องๆแล้วแต่ฝานะครับน้องๆต้องไปวัดเอาเองนะครับแต่ว่าฝาที่พี่ทำจะองศาเท่านี้นะครับผมก็คือพี่ตั้งไว้แล้วประมาณโดยประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองกว่าองศา ประมาณนี้ ครับแล้วเราก็มาวัดเราจะใช้หัวแหลมแบบนี้ ปลายแหลมๆเข้ามาจี้แล้วก็หมุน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 อย่างนี้
อืม
ปั๊บแล้วก็มาหมุนอย่างนี้ ดูครับคนดูปั๊บแล้วก็ดูเล็งกลางยังไงเฟรมกลางแล้ว
กลางเหรอ
อ่ากลางแล้วเนี่ยเห็นไหม กลางแล้วโอเคพอเราก็ล็อกเลยครับล็อกแท่นซ้ายขวาไม่ให้กระดิกครับประมาณนี้แล้วก็หมุนอันนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนดอกโอ้ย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 
น่าจะกลางอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนดอกเป็นดอกที่เราจะใช้วาล์วขนาดยี่สิบแปด ไอ ดี เราใช้สามสิบไปเลย เพราะว่ายี่สิบเก้ามันไม่มีถ้ามีกูก็ซื้อยี่สิบเก้าแหละจริงๆนะครับก็คือการหลบเนี่ยต้องหลบให้มันใหญ่กว่าขนาดใบวาล์วประมาณมิลหนึ่งถ้าเรามีนะแต่พี่ไม่มีก็พี่ก็เลยหลบสามสิบไปไม่เป็นไรเช็คเครื่องเดิน
อืม
โอเคเครื่องใช้ได้ตอนนี้เราก็มาเดินเลยพี่จะใช้เป็นสอง สองเพจนะจะเป็น table เดินเข้าเดินออกกลับขึ้นลงแค่นั้นเองมาแล้วก็มาเดินเลย การหลบวาล์วนะครับหลบง่ายๆสไตล์สจ เดินขึ้นเลย ครับแล้วแต่น้องๆนะว่าน้องๆชอบเยอะขนาดไหนแล้วแต่แคมพูดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะสอนว่าเราแล้วจะรู้ได้ไงอ่าเดี๋ยวพี่จะสอนรอแป๊บหนึ่งสอนหมดตรงนี้ก่อน มา มา พี่มาสอนก่อนเลยแล้วกัน ว่าเราจะดูไงเราเนี่ยใส่ทุกอย่างให้มันครบเลยนะพวกแคมพวกอะไรเงี้ยตั้งวาล์วให้เรียบร้อย
อืม
แล้วเราเอาแคมอ่าเอาคีมมาบิดแคมบิดให้ไปด้าน overlap อ่า overlap แล้วทีนี้เราก็มาวัดเราจะหลบวาล์วลึกเท่าไหร่วัดอย่างนี้ มา สี่จุดศูนย์ แล้วไอเสียล่ะ ไอเสีย ปั๊บ ไอเสีย สองจุดห้า
อืม
เท่ากับพี่ต้องหลบ ไอ ดี สี่จุดหนึ่ง ไอเสีย
อืม
สองจุดห้า ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ไอเสียเป็น สองจุดหก ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอเราทำลูกเสร็จแล้วก็มาลูกมาประกบดูนี่เดี๋ยวพี่พาทำ อ่ะงั้นพี่ขอหลบวาล์ว ไอ ดี ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราหลบ ไอ ดี เสร็จแล้วตอนนี้เราหลบไอเสียด้วย ตอนนี้เราหลบไอเสียแล้วนะ ไอเสียจะหลบไม่เยอะใช่ปะโอเค มาแล้วก็มาวัดว่ามันได้หรือยังว่า สองจุดหก นะจ๊ะ มา สามจุดเก้า สองจุดเจ็ด พ้นแล้วครับเพราะฉะนั้น
พอแล้วใช่ไหม
ใช่พ้นแล้ว แล้วก็ถอดลูกมาเลย มานี่คืองานไวที่สุดแล้วนะที่กูเคยทำมาเลยนะ
ใช่เหรอ
เพราะว่าการทำคลิปบางทีมันต้องรีบๆไง เดี๋ยวคนดูงอมอ่ะเราก็ได้ลูกมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็มาใส่ดูเลยเนี่ย ดูเลยเนี่ยปั๊บลงไปเนี่ย ใส่ได้ไหม ใส่ได้นะเห็นไหมดู
อืม
เข้าได้ปั๊บแต่เนี้ยกระดิกซ้ายขวาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่กลาง
อืม
ต้องดูให้ดีถึงบอกว่าเวลาเล็งเนี่ยต้องเล็งให้ดีๆนะครับมันไม่กลางเห็นไหมครับถ้าจะเข้าได้ปั๊บมันต้องวางลงไปปุ๊บแล้วสามารถกระดิกซ้ายขวาได้เลย
อืม
ถ้าแบบเนี้ยวางลงไปปั๊บแล้วลูกมันเอียงไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยคือไม่ผ่านแล้วนะ
ไม่ผ่านแล้วใช่ไหม
ไม่ผ่านแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันกระดิกซ้ายขวาได้ครับประมาณนี้ก็สำหรับลูกสูบในการหลบวาล์วก็มีแค่นี้ระวังที่สุดคือระวังร่องแหวนทะลุ
อืม
แค่นั้นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่หนึ่งทั้งหมดติดตาม Facebook ที่โชคประจันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ